ไม่รู้จะนำเสนออะไรแล้ว มีเขียวๆตรงเนี้ยไม่รู้จะพูดหรือเปล่าไม่รู้พูดไปหรือยังแอม
อันไหนคะ
เขียวๆเนี่ย
ยัง
เนาะ อันนี้เราเคยขายแล้วเป็นในรูปของ ก้อนดิบไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่านะก้อนดิบ fuchsite ก้อนดิบ อันนี้ไม่ใช่อันนี้จะเป็น fuchsite ก้อนดิบเราหมดแล้วมั้ง fuchsite ก้อนดิบ ไม่มี ก็เคยขายอยู่นะครับแล้วก็หมดไปแล้ว อันนี้จะเป็นแบบกำไลข้อมือ
หยกดำ108เปลี่ยนเป็น
อันนี้ขนาด8มิลราคา400ลดเหลือ300อันนี้เท่าไหร่มิลก็ไม่รู้ เกรด 2A ราคา500ลดเหลือ375เดี๋ยวค่อยบอกนะมันคืออะไรนะบอกราคาก่อน อันนี้มันคนละเกรดนั่นแหละมันจะมีตำหนิบ้างไม่มีตำหนิบ้าง อันนี้ A เดียวคือมีตำหนิก็จะเป็น200บาทลดเหลือ150บาท8มิลส่วนอันนี้ มีตำหนิเหมือนกัน10มิล250ลดเหลือ188นี่ลบไปก่อน มันคือฟุต อ่านไม่ถูก fuchsite อยู่ในรูปของกำไลข้อมือมันเป็นหินเนื้ออ่อนนะ ถ้าเห็นก้อนดิบมันถ้าใครเคยซื้อก้อนดิบไปแล้วเนี่ยจะรู้ว่ามันเป็นหินเนื้ออ่อนมากบีบก็แตก เอามือบีบเอามือบี้ก็แตก ส่วนพวกไอ้สร้อยข้อมือเนี่ย ก็น่าจะคล้ายๆกันแต่ว่าน่าจะบี้ยากอยู่มันแข็งกว่า เขาน่าจะอัดเพิ่มให้มันแข็งแรงมากขึ้นนั่นแหละ แล้วมันก็ข้อดีคือมันพกพาได้ด้วยได้ง่ายแล้วมันเป็นเรียกว่าอะไรพอเป็น สร้อยข้อมือมันจะเป็นกิจลักษณะมากกว่าในการใช้งานแต่ว่าการใช้งานหินพลังการใช้งานหินเนื้ออ่อนทุกชนิดนะ ระวังเรื่องการล้างน้ำให้ดีจะไปล้างน้ำแรงๆไม่ได้ล้างแล้วก็ซับๆเบาๆล้างผ่านน้ำเบาๆนะครับอย่าไปถูไถ ให้เขาถลอกปอกเปิกเพราะว่าเนื้อเขาอ่อนมันจะยุ่ยออกมาได้นะครับ fuchsite เป็นหินแห่งการบำบัดรักษาตัวแม่ตัวหนึ่งมันก็เลยต้องมาปรากฏอยู่ที่ร้านผมนะเพราะผมควานหาซื้อมาขายนะครับ มันจะออกแนวตัวแม่คล้ายๆมาลาไคมันคือหินเนื้ออ่อนเหมือนกันนะ อ่ะเดี๋ยวอ่านให้ฟัง fuchsite นะครับอ่ะจะ fuchsite นะครับมันจะเป็นตระกูลไมก้าก็คือหินที่เนื้ออ่อนแล้วก็ชอบขึ้น เป็นแผ่นๆ เหมือนเลปิโดไลท์เหมือนอะไรพวกนี้นะครับ หน้าตามันจะประมาณนี้นะครับก้อนดิบมันจะเป็นเลื่อมๆเป็นเงาๆแล้วก็เขียวๆเขียวอ่อนบ้างแก่บ้าง อันนี้มันก็จะมีเขียวบ้างดำบ้างเขาก็น่าจะ เอามาจาก fuchsite ในเมตริกอะไรบางอย่างนั่นแหละ จักระที่เกี่ยวข้องนะครับก็คือจักระหัวใจ การบำบัดรักษา จะช่วยให้เกิดความยืดหยุ่นในร่างกายเราในกล้ามเนื้อเราในอะไรเรานั่นแหละ แล้วก็ good for metabolism ช่วยให้การทำงานของ การเผาผลาญอาหารทำงานได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ช่วยให้ระบบไหลเวียนโลหิตทำงานได้ดีขึ้น แล้วก็ช่วยให้ผิวหนังของเราทำงานมีสุขภาพดีนี่ตัวหนึ่งนะทำให้สวยงาม ผิวหนังสุขภาพดี treat รักษาอาการผื่นคัน รักษาอาการไอ รักษาโรคภูมิแพ้ รักษาริดสีดวงทวารด้วย เดี๋ยวนะจดไว้ก่อน ด้านจิตใจ มันจะนำพาความยืดหยุ่นมาสู่จิตใจเรา ให้เราเป็นคนแบบไม่ strict กับอะไรมากเกินไป เป็นคนยืดหยุ่น เป็นคน อารมณ์อร่วยได้อะไรได้นะครับ แล้วก็ มันจะส่งแรงบันดาลใจ มากระตุ้นจิตใจเราให้มีความเบิกบาน มีความขี้เล่น ไม่ใช่เล่นขี้นะครับ ขี้เล่นนะครับ แล้วก็มีความรัก มีความ ลดความคิดฟุ้งซ่าน ตรงนี้สำคัญมาก เพราะว่า ในการทำสมาธิ โดยเฉพาะคนที่ทำสมาธิใหม่ๆนะครับ หัดสมาธิใหม่ๆเนี่ย สิ่งแรกด่านแรกที่ต้องเจอคือความคิดฟุ้งซ่าน มันจะพาเตลิดเปิดเปิงออกนอกโลกไปนู่นเลยนะครับ Fuchsite มันจะทำให้การคิดฟุ้งซ่านของเราเนี่ยน้อยลง ทำสมาธิได้ดีขึ้น ลองดูซิใช่หรือเปล่า มันจะมีหินอีกตัวหนึ่งผมจำไม่ได้นะ Fuchsite อ๋อ อีกตัวหนึ่งคือ aragonite ทำให้ความคิดฟุ้งซ่านน้อยลงนะครับ ลองดูนะ aragonite กับ fuchsite นะ Offer inspiration ทำให้เราเป็นคนที่มีแรงบันดาลใจที่ทำนู่นทำนี่ แล้วก็มี freedom มีอิสรภาพ ทางจิตใจนะครับ แล้วก็ innovation เป็นคนที่มีความคิด ในการคิดสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆขึ้นมา นวัตกรรมอะไรใหม่ๆขึ้นมาออกแนวนั้นนะ Heal Inner Child นี่ก็อีกตัวหนึ่งที่ช่วยเคลียร์ปัญหาของ Inner Child คือความเป็นเด็กของเราที่อาจจะบอบช้ำอยู่นะครับ ให้ดีขึ้นบ้างเถอะให้หายไปจากภาวะตรงนั้นนะครับ Enhance expression and communication ทำให้เราแสดงออกถึงตัวตนที่แท้จริงตัวเองได้อย่างแนบเนียนได้อย่างมีความสุขได้อย่างเบิกบาน การติดต่อสื่อสารเจรจาค้าขายก็เป็นไปด้วยความราบรื่นอะไรประมาณนั้นนะครับ ด้านจิตวิญญาณนะ ทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆ โดยภาพรวม ได้ดีขึ้นได้มากขึ้นนะครับ Resonate with unconditional love <coughs> เป็นหินที่ จะดึงเราเข้าสู่สภาวะแห่งความรักแบบไร้เงื่อนไขได้ดีขึ้นได้มากขึ้น Enable acceptance and adaptation ทำให้เรายอมรับตัวเองได้มากขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ปรับตัวเอง ปรับตัวได้ง่ายขึ้นได้ดีขึ้น Promote understanding คือ เรา เวลาเราดูความแก่และความเสื่อมของตัวเองไม่ว่าจะเป็นเสื่อมลาภเสื่อมยศเสื่อมของร่างกายเราจะมีความเข้าใจถึงสภาวะธรรมชาติ ของสัจธรรมได้มากขึ้นได้ง่ายขึ้นอะไรประมาณนั้นสรุปว่าด้านจิตวิญญาณมันก็ส่งเสริมการปล่อยวางนั่นแหละการเข้าใจธรรมชาติของตัวเองของสรรพสิ่งนั่นแหละนะครับประมาณนั้น Fuchsite นะครับ จบ Fuchsite นะครับ